กลับมาเป็นนางเอก
ค่ะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะคะ ในช่วงอายุนี้นะคะสามสิบกว่าปีได้มาเป็นนางเอกภาพยนตร์นะคะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ที่รับเล่นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของความตั้งใจของผู้จัดที่เขาเอาชีวิตจริงของเขา แล้วก็ชีวิตจริงของสิ่งรอบตัวเขาเนี่ยมาทำเป็นภาพยนตร์ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคนไทยนะคะ เรื่องตอนนี้กำลังผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วเป็นหนังที่มันโกอินเตอร์ด้วย ก็คือนอกจากเข้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์ได้เนี่ยมันยังเป็นหนังที่ถูกขายออกไปต่างประเทศ เพราะงั้นเรื่องนี้ไม่รับเล่นไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดที่เห็นศักยภาพของไอว่าเออจากประสบการณ์ที่ไอเคยเล่นช่องวันมาก่อน จนวันนี้คือให้เกียรติไอมากๆให้ได้เป็นนางเอก เพราะจริงๆเนี่ยบทนางเอกเป็นบทที่ไอตั้งใจอยากจะได้เล่นตั้งแต่ช่วงไออายุยี่สิบกว่าตอนเข้าวงการใหม่ๆแล้วค่ะ แต่ช่วงนั้นเนี่ยไอเซ็นสัญญาเป็นนางเอกช่องวัน แต่ว่าด้วยความที่มันเปิดช่องด้วยสงครามนางงามทุกคนก็คือไม่ได้เป็นคนดีกันสักคนเลย แล้วพอบทของบีบีมันค่อนข้างแบบล่อแหลมไปทางนั้นอ่ะไอกลับมาทางนี้ยากมาก จนไอได้มีโอกาสไปทำธุรกิจหลายปี แล้วได้กลับมาเล่นอีกทีนึงก็เป็นนางเอกเรื่องนี้แหละค่ะ
มันเป็นความฝันเราใช่ไหมเพราะว่าระดับอายที่เป็น CEO แล้วแบบจริงๆไม่ต้องมาเป็นนักแสดงก็ได้
อืม จริงๆเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ความฝันตั้งแต่ห้าขวบเพราะว่าเรามีเป้าหมายอะไรเรารู้สึกว่าเราทำมันได้ทุก ทุก step ของการใช้ชีวิตของไออยู่แล้วไอก็จะตั้งเป้าว่าโอเคตอนที่ไออายุยี่สิบเรียนจบอะไรเงี้ยไออยากเป็นนักแสดงนะคะ
อืม
ความฝันนั้นมันก็กลับมาไอก็ cast อยู่หลายครั้งจนท้อบางทีนะเชื่อไหมว่าหนังอ่ะไอเคย cast เป็นสองคนสุดท้ายที่จะได้เป็นนางเอกอ่ะไอก็หลุดนะก็คือชวดไม่ได้เป็น มันก็เป็นความ hurt ตั้งแต่เด็กอะค่ะที่มันมีปมแล้วก็มีความตั้งใจเอาไว้แล้วก็บางเรื่องไอได้เล่นกับมาริโออย่างเงี้ยไอก็ไม่ได้เล่นแล้วตอนนั้นตอนนั้นเป็นยุคที่ว่าใครได้เล่นกับมาริโอคนทุกคนก็คือจะได้เป็นนางเอกดังมากของยุควงการนั้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ชวดหมดเราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรจนวันนึงพอเราจะล้มเลิกอ่ะก็มีการเปิดละครช่องวันซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าช่องวันอ่ะจะปัง
อ่า
จนถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ลองดูพอไป cast สักกว่าจะได้มันเหมือน cast เดอะสตาร์ค่ะมันเป็นช่องเดียวกับแกรมมี่เนาะก็ใช้แบบสามร้อยกว่าคนอะไรเงี้ยแล้วเราหลุดมาเป็นแบบแปดคนสุดท้ายสิบคนสุดท้ายไอ้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ๆความฝันนี้มันก็ได้กลับมาให้เราได้ทำแล้วพอเราเข้าไปในวงการนะคะเราก็เออเป็นเด็กคนนึงที่ก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ในช่วงนั้นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราดังเร็วมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราต้องอยู่กับมันยังไงให้แบบมันโอเคอะไรเงี้ยแต่ใจเราก็คือพอเรามาถึงความฝันนี้แล้วเราก็มา hurt ตรงที่ว่า จริงๆบีบีมันให้อะไรเยอะมากเลยนะทำให้คนรู้จักไอเยอะมากก็ต้องขอบคุณบทนี้แต่ย้อนกลับไปในวันนั้นอ่ะไอกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไอกลับรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเล่นเป็นเธออ่ะทำไมฉันไม่ได้เล่นเป็นนางเอกอ่ะทำไมฉันต้องโดนเปลี่ยนบทอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคำถามในใจของเด็กวันนั้น พอมาถึงวันเนี้ยได้มีโอกาสกลับมาเล่นไอก็คิดว่าจริงๆไอไปไกลแล้วไปถึงแบบนักธุรกิจอะไรแล้ว พอมันได้มีโอกาสที่ผู้จัดเขาเห็นโอกาสว่าโอเคพี่เชื่อว่าศักยภาพของไอสามารถเล่นเป็นบทนำเรื่องนี้ได้ด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวของ ซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้ต่างชาติเห็นนะคะก็เลยได้กลับมาเล่นเป็นบทนี้ก็คือเป็นบทที่จริงๆก็เป็นสาวแก่นๆหน่อยแล้วก็โตมากับความแบบมีความรักแล้วก็อินกับความรักมากๆแล้วก็ต้องมาสูญเสียความรักไปเพราะมันเป็นหนังผีผู้ชายก็เสียชีวิตไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นความดราม่าได้ต้องถ่ายทอดเป็นอารมณ์เขาซึ่งตัวเขาก็คือหนึ่งในโปรดิวเซอร์หรือหนึ่งในผู้จัดที่ต้องบอกไอ้ว่ามันต้องเสียใจเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แบบได้มีการขุดความเป็นนักแสดงในตัวเรากลับขึ้นมาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
อย่างการเป็นนักแสดงนำคิวถ่ายต้องเยอะเคยคิดแบบเหนื่อยไหมล้มเลิกไหมอุ้ยฉันกลับไปนั่งเป็นนักธุรกิจสาวเป็น
ใช่ อ๋อ
CEO เหมือนเดิมดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะเพราะไอคิดว่าตัวไอมันมีเลือดของความเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วเราก็รักอาชีพนี้ถึงไอจะไม่ได้ได้ละครช่องวันอย่างต่อเนื่องไอก็บอกเลยว่าไอไปหาช่องวันทุกปีไอไปกราบขอบคุณคุณบอยพี่ต้นทุกคนที่ให้โอกาสไอจนไอมามีวันนี้เพราะไอถูกสอนมาตั้งแต่วันนั้นภาพยนตร์ไอมองว่า เออจริงๆไอมองภาพรวมมากกว่าว่าถ้าไอเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้แล้วทำให้หนังของเขาประสบความสำเร็จเติบโตถ้าเกิดเขาไปขายเวียดนามเวียดนามเอาหนังไปขายต่อเนี่ยเวียดนามได้พันล้านนะเพราะงั้นน่ะถ้าเกิดว่าประเทศไทยให้การ เอ่อให้ให้กำลังใจและให้การแบบไปตอบรับให้การสนับสนุนและไปดูหนังไทยเยอะๆอ่ะไอคิดว่าหนังไทยมันก็จะเป็นกระแสเวลาไปขายต่างประเทศเขาก็จะประสบความสำเร็จและถ้าเขาประสบความสำเร็จ ไอคิดว่าหลายๆอย่างมันก็จะโอเคแล้วตัวไอก็จะรู้สึกภูมิใจที่การที่ไอมาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้แล้วมันทำให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จมันก็คือเป็นความสำเร็จอีกความสำเร็จหนึ่งแต่เรากลับทำให้คนที่เขาจัดและเขาเลือกเราอ่ะประสบความสำเร็จไปด้วยนี่เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
อย่างแฟนคลับที่เชียร์ให้อาย Road to เอ็ม ยู พี แบบเนี้ยก็ปลดหวังเลยใช่ไหม
นางงามเหรอคะ
กับเวทีนางงาม
อาจจะไม่เหมาะกับไอจริงๆค่ะไอคิดว่าอาจจะมีคนที่เขาพร้อมมากกว่าไอในเรื่องนั้นแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไอได้รับโอกาสแล้วมันเกิดความพร้อมในเรื่องของตัวไอที่แบบสามารถ ทำได้จริงๆอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ขอบคุณที่ทุกคนอยากจะให้ไอไปลงนางงามนะคะแต่จริงๆไอบอกเลยว่าไอก็ผลักดันหลังเบื้องหลังของนางงามอยู่แล้วด้วยการทำคอนเทนต์กับพี่จีจี้เพราะไอรู้สึกว่าจริงๆยุคนี้เป็นยุคของคนที่แบบดูดราม่าเราเครียดอะค่ะไอคิดว่าเราไปทำอะไรที่มันไม่เครียดบ้างดีกว่าไอทำธุรกิจไอบอกเลยไอก็เครียดมากๆเลยนะเพราะงั้นอะไอก็อยากจะมีโลกอีกโลกหนึ่งของไอที่เป็นโลกของคอนเทนต์ที่ทำให้ทุกคน happy และมีความสุขได้อะค่ะ